ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนะวันนี้เนี่ยครับเรามาอยู่กับช่อง เค เจ กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมนะเราจะมาสุ่มกาชา SCP ด้วยงบทั้งหมดจำนวน สามหมื่น เหรียญ SCP กันนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะฮะนี่ซึ่งบอกเลยนะครับว่าการที่ผมฟาร์มรอบนี้เนี่ยนะครับนะก็ฟาร์มค่อนข้างที่จะใจนานพอสมควรเนาะแล้วเหรียญที่ผมมีเนี่ยนะครับจนตอนนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด สามหมื่นสี่ร้อยสามสิบ เหรียญ SCP นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะหืม บอกเลยว่าเยอะสุดๆนะครับสุ่มได้เกือบสามร้อยโลเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมว่าค่อนข้างที่จะน่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับนะท่านผู้ชมนะอืมแล้วสำหรับ game pass ตอนนี้นะครับนะผมได้ไปจัดทั้งคูณห้าแล้วแล้วก็คูณสองแล้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะอืมซึ่งบอกเลยนะครับนะท่านผู้ชมนะว่า เราต้องเราเนี่ยนะครับมันจะต้องได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละอย่างน้อยต้องสองตัวนะครับหวังสูงไว้ก่อนนั่นเองเนาะเออโอเคครับซึ่งก่อนจะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับนะท่านผู้ชมนะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมขออนุญาตนะครับกดสิบ roll แรกเพื่อเป็นการเปิดคลิปไปก่อนเลยนั่นเองนะสิบ roll แรกฟุบ
Nice.
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมไปโดนนะครับท่านผู้ชมนะกดสุ่มสิบรอบไปเป็นจำนวนสองรอบเลยนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มานะครับตอนนี้ผมน่าจะมีตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สักสองตัวแล้วขออนุญาตเลื่อนหาสักครู่หนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมนะอ่านี่ไงครับผมเจอแล้วครับทางด้านของเจ้า ที วี เอส ซี พี หกแปดสอง นั่นเองนะครับนะเป็นตัวระดับ Legendary ตีแบบ เอ โอ อี นั่นเองเนาะอ่าถือว่าไม่ได้แย่นะครับการเปิดคลิปเนาะครับท่านผู้ชมนะไปครับท่านผู้ชมครับอีกสิบ roll นะครับนะแปะสุ่มกันเลย
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยนะครับนะผมได้ทางด้านของเจ้า ที วี เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า หรือตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาครอบครองไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมนะนี่ตัวตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวระดับ Secret แล้วก็โจมตีแบบ Splash นั่นเองนะขออนุญาตสุ่มอีกสิบรอบเช็คดวงก่อนครับว่าดวงหมดหรือยังปุ๊บโอเคครับชัดเจนครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าจะเค็มแล้วนะครับนะแต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจกับ เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า ที่เราได้ไปนะครับมันก็ต้องสุ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่อีกสิบ roll ครับปึ๊บ แล้วตอนนี้นิวเหมือนว่า เค เจ เนี่ยนะครับดวงจะมานั่นเองนะ ได้ทั้ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาครอบครองในการสุ่มสิบ roll เพียงทีเดียวเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้บอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะโอเคครับเพราะฉะนั้นเราจะไปต่อครับอีกสิบ roll ยังไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับเรายังเหลือเกินสุ่มอีกสิบ roll ปุ๊บรอบนี้นะครับดูเหมือนว่าเราจะได้ทางด้านของเจ้าตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มานะครับสองตัวนะไม่ได้แย่นะครับกลางๆอีกสิบ roll ป้ายรอบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเค็มแล้วนะครับแต่อย่าเพิ่งท้อครับสุ่มอีกสิบ roll อือหือ ช่วงนี้รู้สึกว่าหนวดเค็มเริ่มหนักแล้วครับอีกสิบ roll เช็คดวงฟุบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาตัวเดียวครับอีกสิบ roll ไปอีกรอบหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาตัวเดียวอีกแล้วแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะมันเริ่มเกลือแล้วผมขออนุญาตลองสุ่มปกติสักเล่นๆสักห้ารอบก่อนดีกว่าหนึ่งรอบครับเกลืออีกหนึ่งรอบครับเกลือแล้วก็อีกหนึ่งรอบครับปุ๊บเกลือครับแต่รอบที่สี่ครับเกลือครับแล้วรอบสุดท้ายโอ้โห โห เค็มปิดปีเลยครับท่านผู้ชมครับอีกสิบ roll เช็ค ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับผมไม่อยากท่านผู้ชมเสียเวลาเยอะเกินไปนะเพราะฉะนั้นเราจะมาเร่งความเร็วของคลิปวิดีโอกันดีกว่านะครับจนกว่าผมจะได้ของดีๆนั่นเองนะเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปเร่งความเร็วกันเลย เอาจริงๆผมกะจะอยู่ตอนที่ผมดวงดีนะแต่ว่ามันไม่ดวงดีเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ เก้าพัน แล้วด้วยเนาะโอเคเลยครับอีกสิบรอบครับปุ๊บ อือหืออีกสิบรอบไปครับปุ๊บ เฮือเจ็บแบบนี้อือหือเหลือแค่ หกพันห้าร้อย นะครับโอ้โหสี่เหลือแค่ สี่พัน แล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เมื่อกี้หนูเหมือนคงจะแบบคงจะกดสุ่มสิบรอบไปสองรอบแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้คือดวงเกลือมากๆเลยนะเหลือไม่ถึง ห้าพัน ด้วยซ้ำนะตอนนี้จาก สามหมื่น นะครับนะโอเคครับอีกสิบรอบ โอ้ยเกลือขอ ศูนย์จุดสี่เก้า มาหน่อยครับขอ เอ ซี พี ศูนย์สี่เก้า มาหน่อยเกลืออีกแล้วขอ ศูนย์สี่เก้า อีกตัวหนึ่งก็ดีโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับอีกสิบรอบสุดท้ายครับสาม สอง หนึ่ง ยังเกลือได้จนโลสุดท้ายครับต้นคลิปเปิดมาอย่างดวงดีส่วนท้ายคลิปเปิดมานี่โคตรเกลือเลยครับสรุปนะครับได้ เอ ที วี เอ ซี พี ศูนย์สี่เก้า มาแค่ตัวเดียวนะเอ้ยได้มาเพียงแค่สองตัวนะครับนะเป็นโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคลิปนี้เกลือไหมบอกตามตรงนะครับเกลือระดับมหาปลัยเลยนะโคตรที่จะเกลือนะครับนะดวงดีแค่ช่วงแรกช่วงหลังนี่คือแบบว่าไม่ได้อะไรเลยนั่นเองนะครับนะผมอนุญาตขายไปก่อนตัวนี้มีเยอะเอามาทำอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีนั่นเองเนาะอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับการสุ่มกาชาตู้ เอ ซี พี ด้วย สามหมื่น เหรียญนั่นเองเนาะอืม สำหรับท่านผู้ชมเอาคิดเอาแล้วกันนะครับว่าถ้าผู้ชมแบบอยากจะฟาร์มอยากจะฟาร์มเองแล้วมาสุ่มเองหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะแบบเอาไปหาแลกเอานะครับดูจากคลิปนี้ก็ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับนะท่านผู้ชมนะอ่าก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะท่านผู้ชมนะสรุปผลวันนี้นะครับก็คือโคตรเกลือเลยเนาะอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ